สวัสดีครับ วันนี้ครัวในท็อปซ่าพาแซ่บก็มีเมนูซีฟู้ดมานำเสนอแล้วนะครับนี่ วันนี้มีหอยแครง
သုံးနိုင် ပြုတ်သွားပြီးတော့ကန်ဆိုင် သွားတယ်ဟိုက
ตัวก็ไม่เยอะมากครับ
အဲ့တော့တာ
กับนี่ครับกุ้ง นี่ตัวใหญ่เลย
တဲ့ကဲတော့ သူညတော့ နေမစား
มานะครับวันนี้มากินด้วยกันเนาะซีฟู้ด
ဟိုညတော့ မစား နှစ်ယောက် တိုင်ညတော့
นานทีมีหนครับ หอยแครงนะ
မင်းတဲ့တော့ငါလာ လို့ဖို့
นี่ครับ หอยแครง
ဖို့တယ်ပါ ပါပတ်
สดๆเลยเนาะ เนื้อแน่นๆเลยครับนี่ จิ้มซีฟู้ดเทลงไป
အဲ့ဒီ
อร่อยมากเลยครับสุดยอด จิ้มซีฟู้ดของเราเนี่ย เด็ดสุดๆจะบอกใครเชียว กับกุ้งเนาะ กุ้งเนื้อแน่นๆเลยครับ มานะครับไปกินด้วยกันนะครับใครยังไม่กินข้าวหรือยังไงก็ มากินกับท็อปซ่าพาแซ่บนะครับผม นี่เดี๋ยว จิ้มซีฟู้ดเด็ดๆเลยครับ นี่ครับ ตัวใหญ่ครับผม สุดยอดพี่น้อง หอยแครงอีกตัวเนาะ แซ่บเลยพี่น้องเนี่ยหอยแครงตัวใหญ่นะ จิ้มซีฟู้ดราดโลด สุดยอดอร่อยเสย ขออนุญาตไปกินก่อนเด้อพี่น้องเด้อยังไงก็มาแซ่บเหมือนกันเด้อครับพี่น้องเนี่ย แซ่บๆผมสวัสดีครับ